ขึ้นเลยตัวเดียว
เยอะโทษเหรอ
ตึกแรกใช่ไหม
ก่อนแล้วกำแพงนะ
โอ้ยสองตัวนะลองระเบิด รอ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 
น็อกน็อกน็อก
สวยข้างบนน็อกข้างบนน็อก
เดี๋ยวข้างในเดี๋ยวข้างใน แล้วเราจะ
สวย
การตึกสูง
เดี๋ยวตรงนี้
ไปมาปั๊มยา
ไม่บอกสองเลยเปล่าวะ หลังคาไหนวะ
หลังคาบ้าน
หลังคา
ข้างบนเลยพี่ข้างบนเลยข้างบนเลยข้างบนเลย
มาร์คสี่เลยข้างบนสุดเลย
ข้างบนที่โดชอบขึ้นอ่ะ
เออที่โดชอบขึ้นอ่ะ เราอยู่บนหลังคา ไอตัวไอ
โอ้โหเฮียลงสุดเลย
เราต้องเตรียมรถไว้ด้วยนะ
ผมเตรียมนะ เก่งว่าผมเออไหม
มันต้องน็อกเว้ยไอ้เหี้ยโดนขนาดนั้นอ่ะ
มันนะตอนนี้เขาเป็นโปรไง
น็อกข้างบนน็อก ไปตัวนึง
ข้างบนเหรอดอก
เออ
วิ่งขึ้นตาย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 แล้วตายแล้ว
แล้วสวย
อ้าว
เทรถ
เอ้ยไอ้ เฮ้ยไอ้นี่ตีที่หนึ่งนะตีที่หนึ่งนะเนี่ย
พี่แฟมิลี่ไม่ใช่พี่
ไปเล่นนี่ปะ
ตีที่
รับตึกสูงก่อนได้ปะมันไหลลงขวาแน่เลย
ได้ช่วยกันมองเลย
จะออกไปเล่นข้างนอก
ตรงรถมี
มันออกไปแล้วเปล่าตกสูงอ่ะ
รถนี่มี แล้วก็ตรงสมอง
ตกสูงมันโดนวงแล้วอ่ะ
ตีนเนิน
เหลียงระวัง
รูปเราอะเหรอ
ผม
สูงเจ็บมากพี่
หาตัวไม่เจอ
อุ้ย
ตรงรถพี่อยู่รถ
อยู่ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งตรงฐานอะตรงฐานที่มันกำลังจะวิ่ง
ลองรถลองรถ
พอเห็นแล้วเห็นแล้ววิ่งซ้ายจะวิ่งซ้ายจะวิ่งซ้ายขับรถขับรถ
ซ้าย
วิ่งขวาออกขวา
ตายวง
ตาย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 
ตายวงสวยพี่เด้ง
บ้านนี้มี จะน็อกโอ้โหเหี้ยนัดเดียว
ไอ้เหี้ย
ตรงนี้ฟรีตรงนี้ฟรี
วิ่งลงไปแล้วเหรอ
ตรงนี้ยิงฟรีหลังหิน
ลงไปแล้วพี่
โหล
เห็นแล้วเห็นแล้วพี่
มันเจ็บมากหัวแตก
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยสมองหน้าเรา
ตัวนะ
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งรถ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 
แบบรถ เลยหินเลย ตรงนี้ อยู่ตรงหิน
ซ้ายซ้ายซ้ายมันมีซ้ายสองตัว
ซ้ายขึ้นซ้ายขึ้น
ช่วยยิงรถหน่อย
โอเคโอ้ยผมยิงได้แต่หลังคาพี่ หัวแตกหัวแตก
อุ้ยหัวแตก
ที่หลังหินพี่เด้ง
ไอ้เหี้ยเหลือตัวเดียวไอ้เหี้ยเนี่ย
โอเคโอเค
เอาหลัง
พี่ต้องเดินเอาปะล่ะ
ซ้ายซ้ายให้เอาหลังไปเลย
ต้องเอาปะ
ซ้าย
เดี๋ยวแฟดให้เดี๋ยวแฟดให้แฟดมีสองลูก
ตัวหินหน้าพี่
ยิงรถแล้ว
น่าจะโดนแฟดน่าจะโดนแฟดน่าจะโดนแฟด โดนแฟดโดนแฟดโดนแฟด
ตรงนี้เลย
สวย
มอส
มา
เน็ตใส่นะเน็ตได้นะ
อยู่เฉยอยู่เฉยอยู่เฉย คานไปหน้าหน่อยต้องคานไปหน้าหน่อยเดี๋ยวมันเห็น
มอสเน็ตเลย
แตกเอ้าน้องกู
เฮียโดนมันปาดไง
ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ตัวเดียวนะระวัง
พี่ดิ้งระวังพี่ผมปั๊มยานะ
ขอช็อตวันคิวนะ
โอเคปั๊มเลยปั๊มเลยปั๊ม
เฮ้ยชุบ มาชุบ
บอก
มาชุบข้างหน้า
เห็นแล้วไม่ชุบไม่ชุบ
ตรงไหนตรงไหน
เจ็บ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 ดันได้ไหมดันได้ไหม
ต้องตายแล้ว
ตรงไหนตรงไหนขอจุด
ข้างหน้าข้างหน้าผมเลยมาผมเลยมา
mark เลยพี่ข้างหน้าเลย airdrop ไปเลย airdrop ไป
สามมาสามมาสามฟังมาร์คมาผมเสียงชัวร์มาสาม ข้างหน้า
นั่นแหละพี่
จะน็อกแล้วพี่กล่องนั้นแล้ว
วู้
สวย
ไอ้เหี้ยเอ
สวย้
ยไม่ได้
assist สี่ตัว
ยอด
อีคิว